ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่
ครับในช่วงนี้ก็ระยะกิจธรรมวงศ์รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ
พร้อมทางพระภิกษุสามเณรจากวัดหนองบัว
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
วัดกลางสุรินทร์จำนวนยี่สิบรูปนะครับได้
เราพาทุกคนทุกท่านมาเก็บบรรยากาศในงานนุ่งผ้าไทยนะคะ
เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญของเราท่านทุกทุกท่านในวันนี้นะครับก็
ร้อยสีพลายใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ
เรียนเชิญได้นะครับที่เดินทางมาถึงแล้วก็มาลงทะเบียนเรียกว่าเป็นีการ
วันนี้ม แขกนะคะแล้วก็
เก็บข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะได้
ผู้เกียรติคือมาจากหลายหน่วยงานนะคะมาร่วม
มอบ เกียรติบัตรนะครับให้กับหน่วยงานองค์กรที่ร่วมกิจกรรมครบ
ใส่บาตรในวันนี้นะคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็จะเห็นเสื้อผ้าหลากหลายนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็มาร่วมงาน
ทำบุญ กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้นะครับเรียกว่าโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทย ทำบุญใส่บาตรกับช้างทุกวันเสาร์นะครับ ซึ่งมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกวันเสาร์นะครับหลายท่านก็ ร่วมบริจาคตามศรัทธานะครับ
ก็พระสงฆ์ก็ มารวมมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็มีหน่วยงาน จาก ข้าราชการหน่วยงานพ่อค้าประชาชนจากที่ต่างๆนะคะ มาร่วมกันในวันนี้เยอะเลยนะทุกคนก็จะเป็นแขกของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ เพราะว่าท่านผู้ว่าท่านจะเกษียณในเดือนตุลาแล้วนะคะ ก็คงจะเป็นการ จบเกษียณของท่านนะคะ เนาะ เก็บภาพให้ชมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงใน คลิปนะคะทุกคนเนาะ ก็ จะมี หลายๆหน่วยงานนะคะมาแล้วก็เพื่อนๆของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาร่วมงานวันนี้เยอะเลยนะคะทุกคนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านนะคะ
โธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
เริ่มไหว้พระแล้วนะคะทุกคน
สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พร้อมกันนะครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวรานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวรานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆารตังหิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอกาสนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาขอนิมนต์ครับ
ขอเชิญพรท่านผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ นายกเหล่ากาชาดท่านรอง แล้วก็ยินดีต้อนรับนักร้องจากกัมพูชา ชื่อเสียงดัง ประโยมทุกท่านนะเนาะ เห็นในเฟซเมื่อไหร่ก็มี นักร้องประจำ ก็เป็นเรื่องดีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะฮะอย่าเรียกใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในช่วง นี้เป็นเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับงานเกษียณ ก็เป็นส่วนทั้งเซลท่านรอง วสันต์อยู่ว่า ตอนกลางวันก็เลี้ยงตอนเย็นก็เลี้ยง ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมเป็นข้อประเพณีปฏิบัติกันมา แล้วก็ท่านผู้ว่าก็ไม่รู้ใครจะส่งใครมาเนี่ย ดังนั้นในช่วงท้ายๆเนี่ยก็ภารกิจก็เยอะ ก็ประมาณก็พยายามเร่งจ่ายกันไปทุกที่ทุกแห่งประมาณนี้ ก็ ก่อนที่จะกล่าวสัมโมก็ให้ผู้ว่าสัมโมก่อน ได้มีโอกาสได้ต้อนรับแขก บ้านแขกเมือง และก็ญาติโยม ช่วง ก่อนหน้านั้นท่านก็ติดภารกิจเยอะ แต่มาก็มีศาสนกิจเยอะเหมือนกันช่วงที่ผ่านมาก็มันเหมือนสะสมเสบียง มันคล้ายๆกับการหลอมรวมบุคลิกภาพเราเป็นตัวของเรา แล้วก็เดินสู่ความสำเร็จด้วยความสุขอันนั้นนะดังนั้นก็เป็นส่วนสำคัญ ดังนั้นต้องอนุโมทนาขอบคุณท่านผู้ว่าเนาะวันเสาร์ไม่ได้เจอกันช่วงหลังๆมาก็รู้สึกว่า เวลาไม่ค่อยจะลงตัวกันเท่าไหร่พอท่านผู้ว่าอยู่ต่อมาก็ติดภารกิจช่วงเช้าบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าเป็นว่าโมทนาขอบคุณวันนี้ท่านผู้ว่า กับท่านคุณนายท่านนายก ร่วมเป็นเจ้าภาพเสาอาคารอเนกประสงค์แต่ก็ท่านสำนักงานจังหวัดสุรินทร์ด้วยเนาะ แล้วก็ท่านท้องถิ่นวันนี้ไม่มานะ ท้องถิ่นจังหวัดอีกท่านหนึ่งที่ร่วมเป็นเจ้าภาพพอดีสร้างอาคารอเนกประสงค์เอาไว้จัดกิจกรรมกิจกรรมก็ น่าจะท่านรองทั้งสองท่านได้ใช้ต่อตอนนี้กำลังขึ้นโครงหลังคา ก็พอทอทอหลักการมันไม่ง่าย มีอะไรทำก็ทำไปเถอะพอชีวิตก็รู้สึกจะตายง่ายเหลือเกินทุกวัน บางทีเด็กๆอายุสิบหกสิบเจ็ดปีนั่งๆก็ ไปแบบไม่น่าไป ตอนก่อนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอำเภอพนมดงรักเนาะ อายุเพิ่งห้าสิบเจ็ดเองก็ไปไม่ก็ไปง่ายจัง ตอนนั้นก็ไม่ต้องไปคิดเยอะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่ละวันแล้วก็ สั่งสมไปมันก็จะชีวิตเราก็จะมีคุณค่ามีประโยชน์ก็อนุโมทนาขอบคุณ น้ำจิตน้ำใจ อันงดงามของทุกท่านที่มา จงรวมพลัง เป็นบุญเป็นกุศล หนุนนำให้ท่านผู้ว่าและก็ครอบครัว ให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญเพราะหลายท่านยังอยู่ต่อมีโอกาสได้รับพรใหม่ ดังนั้นก็ให้ท่านผู้ว่าและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญพร้อมคณะเนาะที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ทุกท่านขอให้เจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละตลอดตั้งธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
สมหวังทุกท่าน
สาธ
รับพร
ุ
ยะปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา วิวัญชันตุสัมภโรโควินัสตุมันภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิ ธนสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตา ธรรมวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัม พุทธาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิภวัน ภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมปเทวันสัมปธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมปเทวันสัมปสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต โอ้ลืมอนุโมทนาท่านอำเภอเมืองด้วยเนาะ <laughs> ท่านผู้ว่ากับท่านกนายเป็นเจ้าภาพเสาสมาจังหวัด ทำงานจังหวัดเกษตรท่านอำเภอกัวร้อนเป็นเจ้าภาพหลังคา ตารางเมตรละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทประมาณนี้ <laughs> เชิญฟัง
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียน
รองจานก็ได้หรือแล้วแต่ท่านใดค่ะจะประยุกต์เป็นผ้าใยนะคะ จะเป็นเส้นใยฝ้ายหรือว่าก็จะเป็นเส้นใยไหมนะคะ สามารถทอผ้าได้ โดยที่นะคะเราก็จะมีถนนศิริรัตน์เส้นโรงแรมทองทารินค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ลองไปชมสาธิตการทอผ้าได้นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เริ่มใส่บาตรมีท่านผู้ว่านะคะ แล้วก็ เนี่ยนะคะ เริ่มตักบาตรแล้วนะคะทุกคน ก็จะเริ่มทำบุญตักบาตรนะคะก็จะทั้งสองฝั่งนะคะทุกคนโดย ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดจังหวัดสุรินทร์พระครูปริยกิจธำรงนะคะ ประธานฝ่ายสงฆ์นำ ในวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นจาก เพื่อนๆของ ชมรมธรรมศาสตร์นะคะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็จะทำบุญตักบาตรนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะทุกคน นี่ ทุกๆวันเสาร์
สวย
เช้าๆนะคะ ก็พิธีทำบุญตักบาตร ผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยทำบุญใส่บาตรกับช้างนะคะ ทุกๆวันเสาร์ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ หน้าที่ว่าการอำเภอ เมืองจังหวัดสุรินทร์หน้าอนุสาวรีย์พ่อหลวงรห้านะคะ ก็จะจัดกิจกรรมทุกๆวันเสาร์ในผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยทำบุญใส่บาตรพระกับช้างนะคะ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะคะที่ มีคณะเพื่อนๆค่ะ จากมธรรมศาสตร์นะศิษย์ธรรมศาสตร์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะแอดมินจะเก็บเป็นบางส่วนนะคะ แล้วจะ ทำเป็นช็อตให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ตักบาตรทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทุกคน ก็เป็นภาพที่ ประทับใจนะคะประเพณีเหมือนกับ ต้องเก็บรักษาไว้นะคะ ซึ่งหายไปแล้วสองปีก็เริ่มมาอีก ทำมาสองปีนะคะ ก็คงจะอยู่ ตลอดไปนะคะ ทุกคนนะคะ แกเก็บภาพไว้นะคะ ค่ะวันนี้
ทำไมไม่ใส่ผ้าไหม
โอ้ยมันไม่สะดวกทำงานไม่ค่อยสบาย
ทำไมจะไม่สะดวกนั่นแหละ
<laughs> หนูต้องไปหลายที่ด้วยหนูต้องไปหลายที่
เรื่องของกี่ กี่เล็กนะคะ
เอาละค่ะทุกคน วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาร่วม ทำบุญตักบาตรนะคะนุ่งเพราะว่าพานุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างในวันนี้นะคะ ก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้รับสาระน่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใครได้รูปผู้ว่าสวยๆมั่งนะ